เรามาเริ่มต้นกันที่ผลิตภัณฑ์หลักกันก่อนและพูดคุยเล็กน้อยเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังและจุดเริ่มต้นของผลิตภัณฑ์ p r o t a n ดิ n NRF2 To so, the first thing I got I want you guys to learn about is what we call oxidative stress and you know doctors we like our fancy words สิ่งแรกที่ฉันอยากให้พวกเราได้เรียนรู้ก็คือ สิ่งที่เราเรียกว่าภาวะ oxidative stress คุณก็รู้ว่าพวกหมอหมออย่างเราชอบใช้คําศัพท์รู้ๆกัน And So oxidative stress is really a fancy word for our b o d i e s rusting from the inside out ภาวะ oxidative stress จริงๆแล้วก็คือคําศัพท์รู้ๆที่ใช้อธิบายการที่ร่างกายของเราขึ้นสนิมจากภายในสู่ภายนอก So think about it if you if you took a piece of metal and you left that metal outside that metal would rust Or if you took an apple and you cut that apple in half that apple would turn brown So those are examples of oxidation ลองนึกภาพตามนะคะถ้าคุณเอาเหล็กชิ้นหนึ่งไปวางทิ้งไว้ข้างนอกเหล็กชิ้นนั้นก็จะขึ้นสนิมหรือถ้าคุณหั่นแอปเปิ้ลคึ่งลูกแอปเปิ้ลลูกนั้นก็จะกลายเป็นสีน้ำตาล สิ่งเหล่านี้คือตัวอย่างของปฏิกิริยาออกซิเดชันน่าเสียดายที่สิ่งเดียวกันนี้ก็กำลังเกิดขึ้นกับร่างกายของเราเมื่อเรามีอายุมากขึ้นเราถูกโจมตีจากสารต่างๆตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นแสงแดดมลภาวะรสาสพิษอื่นๆในสิ่งแวดลอ้อม But what we've learned now is that even good things that we do in life I'm out here in Colorado and if I go out hiking or biking or skiing I'm still increasing oxidative stress or think of it as free radical damage แต่สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในตอนนี้ก็คือ แม้แต่สิ่งดีๆที่เราทำในชีวิตก็ยังเพิ่มภาวะ o x i d a t i v e s t r e s s ได้ค่ะฉันอยู่ที่โคโลราโดตอนนี้ถ้าฉันออกไปปีนเขาปันจักรยานหรือเล่นสกีฉันก็ยังคงเพิ่มภาวะ o x i d a t i v e s t r e s s หรือสิ่งที่เรียกว่าความเสียหายจากอนุมูลอิสระอยู่ดี address that because Oxidative stress is important ดังนั้นแนวคิดดั้งเดิมเบื้องหลังเรื่องนี้ก็คือเราจะรับมือกับมันได้อย่างไรเพราะภาวะ Oxidative stress นั้นเป็นเรื่องสำคัญมาก So in the medical community one of the main places that we go to look at studies is called the NIH or the National Institute of Health And you can go on there if you just google in NIH You can go in there and you can type in the word Oxidative stress And what you’ll find is that there’s more than 200,000 studies on oxidative stress and how it is related to every disease and to, to every cancer. I mean it is such an important thing. ในวงการแพทย์หนึ่งในแหล่งข้อมูลหลักที่เราใช้ค้นหางานวิจัยเรียกว่า NIH หรือสถาบันสุขภาพแห่งชาติคุณสามารถเข้าไปดูได้เลยแค่ Google คําว่า NIH แล้วพิมพ์คำว่า oxidative stress สิ่งที่คุณจะพบก็คือมีงานวิจัยมากกว่า200,000ฉบับเกี่ยวกับภาวะ oxidative stress และความเกี่ยวข้องกับทุกๆโรคและมะเร็งทุกชนิดคือมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆค่ะดังนั้นตอนที่เราเริ่มศึกษาเรื่องนี้ครั้งแรกดรโจแมคคอร์ด And the first study that was ever published on ProTandem basically said, you know, all right, so Erica, if I give you ProTandem for for 30 days and I measure your oxidative stress or your free radical damage after 30 days, we can show that it actually reduces. Oxidative of in days and an average Stress by 40% 30 100% humans. และงานวิจัยชิ้นแรกสุดที่เคยตีพิมพ์เกี่ยวกับโปรแทนดิมนั้นโดยพื้นฐานแล้วบอกว่าเอาละเอริกา e ถ้าฉันให้คุณทานโปรแทนดิมเป็นเวลา30วันแล้วมาวัดค่าภาวะ Oxidative Stress หรือความเสียหายจากอนุมูลอิสระของคุณหลังผ่านไป30วัน เราจะสามารถแสดงให้เห็นว่ามันสามารถลดภาวะ oxidative stress ได้โดยเฉลี่ย40%ใน30วันในมนุษย์ทุกคน and that is so important and is so important to understand because we know oxidative stress is really involved in aging is really involved in disease and the idea that we can reduce that days 40% in 30 days huge thing. นันเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งและสำคัญมากที่ต้องทำความเข้าใจเพราะเรารู้ว่าภาวะ o x i d a t i v e stress นั้นเกี่ยวข้องโดยตรงกับความชราและโลครคภัยไข้เจ็บและแนวคิดที่ว่าเราสามารถลดมันลงไปได้ถึง40%ใน30วันนั้นเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากๆ So studies said does on how do then the studies went and said, well, okay. how does it that? and and so again if you stick with NIH and you look at PubMed.gov and you type in Protandim now to the search bar what you'll find is there's now 26 peer-reviewed studies on Protandim Nrf2 ER e จากนั้นงานวิจัยต่างๆก็ดำเนินต่อไปและตั้งํำถามว่าแล้วมันทำได้อย่างไรดังนั้นอีกครั้งนะคะถ้าคุณยึดตาม NIH แล้วเข้าไปที่ pubmed.gov แล้วพิมพ์คำว่า Protandim ลงในช่องค้นหาตอนนี้สิ่งที่คุณจะพบก็คือปัจจุบันมีงานวิจัยที่ผ่านการตรวจสอบโดยผู้สง่งคุณวุฒิหรือ peer review ถึง26ฉบับเกี่ยวกับ p r o t a n d i m NRF2 Think about it. We as a company, our products are classified as vitamins. Now we don't think of them as that. We think of them more as activators. ลองคิดดูสิคะในฐานะบริษัทผลิตภัณฑ์ของเราถูกจัดประเภทเป็นวิตามินแต่เราไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่นั้นเรามองว่ามันเป็นตัว activator มากกว่า do you know how amazing it is to have 26 peer-reviewed studies on a nutraceutical or on a vitamin product? It's unheard of. We as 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 doctors are so excited that we will have so much science. Our products. คุณรู้ไหมว่ามันน่าทึ่งมากขนาดไหนที่มีงานวิจัยผ่านการตรวจสอบโดยผู้ทรงคุณวุฒิถึง26ฉบับสำหรับผลิตภัภณฑ์เสริมอาหารหรือผลิตภัณฑ์วิตามินมันเป็นเรื่องที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนในฐานะแพทย์เราตื่นเต้นมากที่เรามีวิทยาศาสตร์มากมายมาสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของเรา